วันนี้เราจะพาทุกคนไปขายของมือสองกันจ้า แต่บอกก่อนว่าของมือสองนี้ต้องเป็นของแบรนด์เท่านั้นนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปที่ ทู เอ็น ดี Street ค่ะ อยู่แถว Big C พระรามสามค่ะ เราก็รื้อตู้ที่บ้านมานะคะ มีทั้งรองเท้าเสื้อผ้า แล้วก็โอ้โห ส่วนใหญ่จะเป็นรองเท้าค่ะทุกคนที่เราเอามาขายกันวันนี้นะคะ บอกเลยว่าเราจะต้องมาแต่เช้านะคะ เพราะว่าคนรอต่อคิวเนี่ยเยอะมาก และเขารับวันละ หกสิบ คิวเท่านั้น ซึ่งหน้าเคาน์เตอร์เขานะคะ ก็จะมีกฎระเบียบนะคะ นิดหน่อยนะคะ ที่ทางร้านแจ้งให้เราทราบนะคะ ในการขายสินค้านะคะ ถึงคิวเราแล้วค่ะทุกคน ไม่มากไม่น้อยนะคะ สามถุงใหญ่เบาๆค่ะทุกคน ก็เยอะมากพอสมควร แล้วก็นี่นะคะก็จะเป็นเชลฟ์ที่เขาวางสินค้าที่มีคนนำมาขายนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นบรรยากาศในร้านนะคะ ซึ่งมีของครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทาง กระเป๋าผู้หญิง กระเป๋าผู้ชาย กระเป๋าสตางค์ เสื้อผ้ารองเท้า แฟชั่น กีฬา คือมีครบหมดเลยค่ะ แต่ก็เน้นนะคะว่าจะต้องเป็นของแบรนด์เท่านั้นค่ะหลังจากที่เรารอมาเป็นเวลาหลายชั่วโมงนะคะ ทุกคนก็ถึงคิวของเราแล้วค่ะ ทางร้านนะคะจะมีใบประเมินราคาสินค้าของเรา ของเราเนี่ยทั้งหมด สิบสาม รายการนะคะ ก็สินค้าตัวไหนนะคะที่เราไม่พอใจในราคานะคะ เราสามารถไม่ขายได้นะคะ เขาก็จะตัดการประเมินราคาสินค้าชิ้นนั้นออกไปนะคะอ่ะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ สามารถนำสินค้าของตัวเองแล้วมุ่งตรงไปขายได้เลย